ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Bleach Brave Souls คลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปเปิดกาชาสำหรับ ID รองนะครับ ก็ผมฟาร์มมา นานแล้วแหละ ซึ่ง ID เนี้ย เป็น ID ที่ผมดองแล้วผมก็เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยก็เป็น ID เด็กที่ดวงดีมากๆนะครับ เพราะว่า มีทั้งหน่วยศูนย์ มีทั้งตัวชินจิบังไค ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาจากตั๋วที่ผมดองมาอันแสนยาวนานนะครับ ก็คือตั๋ว Brave Souls ตั๋วสีทอง ก็ตอนนี้เรามีอยู่ 250 ใบนะครับ ผมเก็บมานานมาก โอเค ก็มาดูกันว่าใน 250 ใบเนี่ย เราจะได้อะไรใหม่ๆมาบ้าง ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปดู 5 ดาวที่เราน่าจะตีบวกไว้หมดแล้ว5 ดาวเก่าๆนะครับ เราตีบวกไว้หมดแล้ว ทีนี้ได้ตัวใหม่มาก็ ค่อยมานับกัน โอเค ลุยกันเลยครับผม 10 ใบแรก มาดูกันว่าลุงจะออกเยอะหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้ตัวอะไรดีๆหรือเปล่า โอ้ยมาถึงก็ โอ้โห 10 ใบแรกลุงมาเลยครับผม ออกมาเป็น ซ่อนแอบ อ๋อ อุราฮาร่าคิสุเกะครับผม โอเค เดี๋ยว skip เลยนะครับ ก็ได้เป็นตัวใหม่ของ ID ครับผม โอเคนะ อุราฮาระ ไปเลย ใบที่ 10 อีกรอบหนึ่ง ผีเสื้อตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย โอเค รอบนี้ก็เกลือนะครับ มา มีโหลดด้วย 1 ตัว โอ้ผีเสื้อ 1 ตัวนะครับ เฮ้ย ลุง เอ้า 1 ตัวก็ลุงได้นะครับ เฮ้ย อิจิโกะฮอลโล โอ้โห ตัว 4 ปีนะครับตัวนี้ เอาเรื่อง โอ้ แต่ว่าผมมีแล้วนะ แต่ก็ดีครับผม ถือว่าได้มานะ โอ้โห ตอนเปิดหาในตู้นี้เปิดหาแทบตายนะครับ มาออกตัวนี้ โอเค อ่ะ รอบที่ 5 ครับผม โอเค ก็ 50 ใบแรกได้มา 2 ตัว ไป ลุยอีก 200 ใบนะครับ ไปเลย แหมผีเสื้อมาตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายตลอดเลย โอเค ไม่มี ฉันปฏิเสธเลย อิโนเอะออกมาปฏิเสธหน่อย โอ้ปฏิเสธแล้ว มาเอามาเป็น อ๋อรองหัวหน้าหน่วยเลสึก็คือ นี่แหละ อิซึเนะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าเหมือนกันตัวนี้แต่ก็เป็นตัวใหม่ของ ID ขอเข้าไปกดดูนิดนึงนะครับ เป็นโอ้ฟื้นฟู8เข้าฟิลก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ลิงก์ไม่ดีเท่าไหร่แต่อาจจะทำเป็นดาวแดงแล้วดีก็ได้นะครับก็น่าจะมีดาวแดงนะน่าจะเป็นตัวเก่า ไปลุยต่อ3ตัวไหม3ตัวครับผม แต่ไม่มีอะไร เป็น3ตัวหลอกๆนะครับ ไป ผีเสื้อ3ตัวอีกแล้วเฟี้ยว ฉันปฏิเสธ ออกมาเป็น โอ้ ท่านหัวหน้านะครับ โอ้โหเกนริวไซร่างไหนเนี่ย โอ้โห อยากได้ร่างสีเขียวแต่ไม่ใช่เขียวเนี่ยอยากได้เขียวถือดาบอะร่างเขียวถือดาบมากเก่งมากนะครับอันนี้เป็นโอ้โหเป็นตัวเก่ามากผมจำได้ตัวเนี้ย เป็นหัวหน้าหน่วยมาเป็นพันปีแล้วนะครับ ก็ภาคสงครามพันปีก็เข้ามาพอดีก็ไปหาอ่านเนื้อเรื่องกันได้ครับผมตอนนี้ โอเคผีเสื้อ1ตัวกระแสงสีทองที่ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เดินกันมาครึ่งทางแล้วนะครับ100ใบ โอเคยังไม่มีอะไรนะครับ โอเคออกมาตั้งหลักก่อนนะครับ อีก144ใบ ก็เราจะเปิดแค่ เลขกลมๆนะครับจะไม่เปิดเศษ โอเค เปิดต่อครับผมรัวๆกันไป โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับทำไมเงียบจังล่ะ โอเคก็ เงียบไปหน่อยหนึ่งนะ เงียบไปหน่อยหนึ่งนะ50ใบเนี่ย ก็รู้สึกว่า ไอ้เจ้าตั๋วใบเนี้ยเรทจะประมาณ 3% นะครับ โอเค ปุ๊บ อุ้ยผีเสื้อตัวที่3มาแล้ว มาแล้วใครเอ่ย โอ้ ปู่ร่างไหนเนี่ย ได้ปู่ร่างไหนอ่ะรอลุ้นนะครับผมอยากลุ้น แต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ใช่ร่างเขียวแน่เลยอ่ะน่าจะเป็นสีม่วงหรือเปล่า โอเคมาตัวเดียวนะครับเป็นสีแดงนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่าอยู่นะ พวกกันไฟลวกพวกอะไรพวกนี้เป็นตัวที่เก่านะครับแต่ก็เอามาขึ้นดาวแดงได้มันได้เพชร3รอบเลยนะครับ เสื้อ2ตัว โอเคไม่มีเฟกเอาอะไรเลย ตอนนี้ผมอยากได้แชทนะครับแชทสีอะไรก็ได้นะครับจะเอาไปเล่น ไอ บทที่ฟาร์มถุงเอามาแลกของครับ เสื้อ3ตัวเฟกเอา ปฏิเสธ อ้าวได้อะไรอีก โอ้โหตัวคู่นะครับเนี่ย ผมจำเสียงได้ แล้วพูดคู่อย่างนี้ ก็ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังนะตัวนี้ มีไหมอ่ะ หมดแล้วเหรอ โอเคน่าจะมาตัวเดียวนะ อ๋อยังไม่มีด้วยโอเค ก็ ไปต่อ2ตัว3ตัวไหม3ตัว เฟกเอา โอ้โหไม่เฟกเอานะครับโอ้โหลุ้น ออกมา ล้างดวงนิดนึงแล้วก็ กดต่อครับผม โอเคเงียบกริบ เหลืออีก60ใบนะครับ64ใบ โอเคก็เงียบนะครับ ก็ยังเงียบอยู่ อีก54ใบ จะมาสัก1ตัวไหมเอ่ย ก็หวังอยู่นะครับหวังว่าจะได้อีกสัก1 ถึง 2ตัว โอเคเงียบ เงียบกิ๊บเลย ไปต่อนะครับ2 3มาแล้ว ใครขอปูเขียวก็ได้ปูยามะเขียวอะ อุ้ย เข็มจิม่วงเอาเรื่อง เก่งนะครับตัวนี้เอาเรื่องได้เข็มจิม่วง โอเคก็ได้ตัวดีๆตัวใหม่ๆมา1ตัวนะครับ ก็ ID นี้ผมไม่มีกิมจอพอดีผมว่าอาจจะเอาเคมปจิตัวเมื่อกี้มาใช้ฟาร์มนะครับ โอเคเหลืออีก30ใบ โอ้โหตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย ก็ไม่ได้นะครับรอบนี้ ไปอีก20ใบสุดท้าย มาไหม โอ้โห2ตัวงี้ผมไม่ค่อยลุ้นเลยถ้ามา2ตัวถ้ามา3ตัวนี่น่าลุ้นกว่านะครับ โอเครอบนี้10ใบสุดท้าย ไป2โอ้โห2ตัวอีกละเอ้ย เฟกเอา2ตัว ใครอะ10ใบสุดท้ายได้มาอีก1ตัว
同じ命を落とすにしても、傷は浅いまま
ใครอะ
だろう。
โอ้โห คิระนะครับ โอเค ก็ได้คิระมาอีก1ตัวโมโมะ อ่ะ ก็ได้มาอีก1ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดู รูปยอดกันว่า ได้ใครมาบ้างนะครับ5ดาว โอเค ก็ เปิดได้ตัวใหม่ที่สุด ก็คือเคมบาจิม่วงนะครับแล้วก็ ตัวคู่สีฟ้านะครับก็ได้มา1 2 3 4 5 6 7 8ได้มา8ตัวนะครับ250ใบได้มา8ตัวก็ไม่แย่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวที่เรายังไม่มีถึงแม้ว่าจะได้ซ้ำมา1ตัวก็เป็นตัวใหม่เลยนะตัว4ปีน่ะ โอเคก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ คลิปเปิดกาชานะ เปิดกาชาตั๋วฟรี Brave Souls ซึ่งได้จากการฟาร์มอีเวนต์นะครับก็อย่าลืมฟาร์มกัน ID นี้ก็เป็น ID รองของผมเองก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ